สวัสดีครับมารู้
เอ้า
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
บอลตั๊กสวัสดี
มีคนจ้างอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยราคาห้ามพูดถึงกันนะเอ้าเดี๋ยวนี้บอลไม่ได้ดูวงเลยเหรอให้นี่มาคุมเหรอ
คือตอนนี้เขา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 คุมหมดแล้วพี่
ใช่
โอ้เพลงยังร้องค่อมเลยให้มันมาคุมวง
เดี๋ยว มึงมีงานหรือเปล่า มึงมาอามกูแบบเนี้ยนุ้ย
ก็มีแต่รับไม่เยอะไง
หูแดงคนจ้างมึง
ก็ไม่จ้างก็ไม่เป็นไรเพราะช่วงหน้าฝนเดี๋ยวหมดฝนนี่ก็เต็มแล้ว
งานเต็มเหรอ
ไม่กูเต็มที่กับมึงแล้วเนี่ย ตอนนี้เต็มที่เลยอ่ะ
จะเล่นมุกอะไรเดี๋ยวก่อน
อ่ะมุกอะไรอ่ะไม่ให้เล่นมุกอะไรอ่ะ
ฮะมุกเข้าแถว
เข้าแถวเล่นยังไง
หัวแถวนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วไมค์ก็วิ่งปึ๊บแล้วกลับมาที่เดิมนับเร็วเกินไปอย่างเงี้ยห้ามเล่น
นี่ก็เล่นไม่ได้
ห้ามเล่นนะมุกคำผวนอีกนะ
ไอ้ คำผวนอะไรวะ
คำผวนน่ะ
เชียงใหม่ใช้เมียง
หายโอ้ยเก่าแล้วโอ้โหนุ้ยแม่งโอ้โห มึงถึงไม่มีงานโชว์ไง เนี่ยมึงอย่างเงี้ย
นี่มึงขึ้นอะไรนะกูก็แค่ถามดู คำผวนยังไงมึงก็บอกพี่ดิพี่จะได้ไม่เล่น
หายกระตัว
หัวกระต่าย
เออหายกระตู
หูก็ตาย
เนี่ยมึงช้าเนี่ยมึงช้าไปสองวิแล้วนุ้ย
เฮ้ยเอางี้แล้วกันส่งมาเลยคนหนึ่งมาเล่นนับหนึ่งถึงสิบกับวงพี่
โอ้มามามา
อ่ะเล่นกับเขา
มา
อ่ะนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งถึงสิบนะ
เออ
ใครนับสิบโดนตีหัว
กูรู้เนี่ยกูเล่นมาก่อนเออกูต้องสอนมึง
เอามา
ขึ้นก่อนเลย
เออ
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
เน้น
เออ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อีกทีไหม อ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ช้าๆเลยดีกว่า
อ่ะให้ขึ้นก่อน
ผม
อ่ะให้เขาขึ้นก่อนเขาขึ้นก่อนเร็วๆอ่ะดีแล้ว
โอเค
ไปไวสาม
หนึ่ง สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
อ่ะ
อ่า
อีกทีนี้อีกทีนี้เอาเร็วๆไวๆเอาขึ้นก่อนเอา
เร็ว
เอาสองมาด้วยนะ
ไอ้สองด้วย
อ้าวมา
โอเค เอาใหม่นะ
อ่ะ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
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 เก้าแล้วสิบดิ
อ่ะ
พอแล้วบอลกูเจ็บหัวแล้ว
ผู้หญิงชอบสักอะไร
ผู้หญิงชอบสักผีเสื้อ
สักตรงไหนอะ
สักไว้ตรงนี้
อ้าวทำไมสักผีเสื้อไว้ตรงนี้
มันก็จะบินเข้ารังไง
แน่
ผู้หญิง
นี่มึงจะแอคใส่แขกมึงแอคใส่กูทำไมเนี่ย กูก็พวกเดียวกับมึงไอ้เวร
ผู้หญิงสักผีเสื้อตรงไหนนะ
ตรงหน้าท้อง
เมื่อกี้เจอกระเทยอยู่คน
เป็นไง
สักปลาไหลกลางหลังเลย
อุ้ยทำไมสักปลาไหลกลางหลัง
มันใกล้รูรูมันอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมึงจะสักอะไรนะ
เดี๋ยวจะสักหมดได้ทั่วนี่เลย
สักมดเนี่ยนะ
เจอ
ทำไมต้องสักมดทั่วนี่
ของหวานไม่อยู่นี่
เดี๋ยวดูดอกหนักสุด จัดไป
พรุ่งนี้กูสักบ้าง
สักอะไร
พรุ่งนี้กูจะสักลิงไว้ตรงนี้
เอาทำไมสักลิงไว้ตรงนี้
ก็กล้วยมันอยู่นี่ไง ไหนหนักตรงไหนบอล